สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงทีวี ช่องแห่งพลังดีที่ดูแล้วรู้สึกมีกำลังใจ อยากทำดี อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนเริ่มดูดวงปีนี้ครับ ขอฝากไว้นิดเดียวครับ ถ้าคุณรักการฟังคำทำนายดวง แนวสร้างพลังบวก กดสมัครสมาชิกตอนนี้ได้เลยนะครับ คุณจะได้รับเนื้อหาพิเศษเฉพาะสมาชิก และสิทธิ์ร่วมกิจกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะผมเชื่อว่าคนที่ติดตามช่องนี้ไม่ได้อยากแค่ดวงดี แต่ต้องการชีวิตที่มีความหมายด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ แฟนคลับทุกท่านที่สมัครสมาชิกกับทางช่องมหาเฮงทีวี จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครก่อนทุกคนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ คนที่เกิดปีชวดครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เรียกได้ว่าเป็นปีที่ชีวิตเริ่มกลับมาสว่างอีกครั้งครับ หลังจากที่ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนชีวิตคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรค เจอแต่เรื่องให้เหนื่อยใจนะครับ ปีนี้จะเริ่มเห็นผลของความดีที่คุณทำไว้ครับ งานที่เคยทำโดยไม่เห็นผลนะครับ ปีนี้จะเริ่มออกดอกออกผลนะครับ สิ่งที่เคยล้มเหลวนะครับ จะเริ่มเห็นทางแก้ ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการกลับมาของพลังชีวิตอีกครั้งนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครที่ทำดีไว้ จะได้เห็นผลดีแบบชัดเจนนะครับ หลายๆคนที่ฟังผมอยู่นะครับ ก็คงมีคำถามในใจว่า เอ๊ะ ปีชวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เนี่ย เป็นปีชงหรือเปล่านะครับ ใช่เลยครับ เป็นปีชงนะครับ ซึ่งท่านที่เข้ามาเจอคลิปผมวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ปีชงของท่านเนี่ยนะครับ ถามว่าท่านจะเจอเรื่องอะไรที่หนักๆไหมนะครับ ผมก็บอกเลยว่าเจอนะครับ เจอแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครที่ทำดีไว้นะครับ จะมีสิ่งดีๆตามเข้ามาช่วยเหลือนะครับ จะทำให้เห็นผลดีแบบชัดเจนนะครับ ผม บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าคนที่เกิดปีชวดนะครับ ถ้าผ่านเรื่องราวนะหนักๆนะครับ หรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่แบบเข้ามาทำให้คุณแบบ เหนื่อยเศร้า ท้อนะครับ แล้วคุณผ่านไปได้ หรือเรื่องราวอะไรต่างๆที่ที่เข้ามาให้คุณแบบ กวนใจคุณนะครับ แล้วคุณผ่านมันไปได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ฟ้าหลังฝนนะครับ จะสดใสมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมองว่าเป็นปีชงนะครับ มองว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไร เพื่อให้ผ่านสิ่งที่หนักๆมาได้นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลใจครับ ปีชวดเราหนักมากว่านี้แล้วนะครับ ปี หกเก้า เบาๆ ผมเชื่อทุกคนผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกพร้อมสอดแทรกแนวทางนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คนที่ทำงานประจำนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ คุณจะเจอโอกาสใหม่นะครับ โอกาสใหม่ๆเนี่ยจะเริ่มเปิดให้คุณเห็น ปีนี้ครับเจ้านายเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณมากขึ้นครับ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งครับ หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ แต่อย่าประมาทไปนะครับ เพราะช่วงต้นปีเนี่ยคุณอาจมีแรงกดดันครับ กดดันจากเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่อิจฉาริษยาคุณนะครับ สิ่งที่คุณควร ตอบโต้เขานะครับ ก็คือ ข่มอารมณ์ตัวเองเอาไว้นะครับ อย่าใช้อารมณ์ตอบกลับ ให้คุณใช้ความนิ่งนะครับ และผลงานเนี่ยตอบแทนคำพูดจะดีกว่า พูดให้น้อยๆนะครับ ทำงานให้เยอะๆนะครับ ยิ่งคุณใจเย็น และเป็นคนไม่หนีปัญหาครับ คุณจะได้ทั้งชื่อเสียงและเงินเพิ่มในช่วงกลางปีแน่นอน กลางปีคุณจะผ่านช่วงต้นปีก็หนักหน่อยนะครับ หนักหน่อยเนาะนะครับ แต่ผมเชื่อว่าผ่านไปได้ มีสตินะครับ กลางปีเนี่ยนะครับ จะเริ่มดีจะเริ่มสดใสนะครับ ส่วนท่านไหนที่ทำธุรกิจนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นผู้ประกอบการนะครับ ไม่ว่าขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งโอกาสใหม่ๆ ในเชิงธุรกิจครับ โดยเฉพาะคนที่ขายออนไลน์นะครับ หรือทำอาชีพอิสระ มีแนวโน้มที่จะได้ลูกค้าใหม่ครับ และคนที่เริ่มลงทุน ลงทุนเพื่อขยายงานนะครับ ขยายร้าน จะเห็นผลเด่นชัดมากๆ เป็นช่วงปลายปีนะครับ สิ่งที่คุณต้องระวังนะครับ ระวังเงินจะหมุนไม่ทันนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาคมนะครับ ทางแก้เลยคือวางแผนการเงินให้ดีนะครับ อย่าซื้อสินค้า อย่าซื้ออะไรมาตุน เกินความจำเป็นนะครับ คุณลองไปดิวของดูว่า ขายใกล้หมดแล้วค่อยไปเอามาเลยไหม อย่าตุนเยอะจนเกินไปนะครับ ปีนี้สิ่งสำคัญที่สุดของคุณคือ ความซื่อสัตย์และความใจเย็นนะครับ ยิ่งคุณพูดดีทำดี ใครเห็นก็อยากร่วมงานด้วย อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่ทำงานอิสระครับ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ ปีนี้คุณจะได้ลูกค้าครับจากการแนะนำหรือมีคนเรียกใช้ เรียกใช้เพราะชื่อเสียงของคุณนะครับ งานจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ต้องจัดการบริหารเวลาให้ดีครับ เพราะคุณอาจจะรับงานเยอะจนเกินไป จนทำให้คุณพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ อันนี้คือเบาๆเลยครับ สิ่งที่ผลมันตามมาเนี่ย จะเป็นในเรื่องของการทำงานไม่ทันนะครับ ทำงานไม่ทันตาม เอส แอล เอ ทำงานไม่ดีนะครับ ตามที่คุณรับปากลูกค้ามานะครับ และจะทำให้คุณเสียชื่อเสียงนะครับ ต้องรู้จักปฏิเสธบางอย่างบ้างนะครับและรักษาคุณภาพงานเอาไว้ชื่อเสียงของคุณนะครับจะขยับขึ้นในวงกว้างมากขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นอีกนะครับแต่คุณต้องช่วยตัวเองนะครับคือทำงานที่คุณรับมาเนี่ยทำให้ดีทำให้เต็มความสามารถทำให้มีฝีมือนะครับแล้วคนจะพูดต่อปากต่อปากพลังปากต่อปากเนี่ยมันไปเร็วมากทุกวันนี้นะครับยิ่งกว่าปากต่อปากอีกเพราะเขาไปโพสต์ลงโซเชียลมันเป็นหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อพันมันไปเร็วมากอันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับอย่ามองข้ามนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ เงินจะเริ่มกลับมาเข้ากระเป๋านะครับอย่างต่อเนื่อง ใครที่เคยเหนื่อยครับเคยหมุนเงินแทบไม่ทัน จะเริ่มรู้สึกว่าหายใจได้โล่งมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงกลางปีผมย้ำนะครับกลางปี จะมีรายรับเพิ่มจากงานใหม่หรือบางท่านก็อาจจะได้เป็นโบนัสนะครับ สิ่งที่ผมจะเตือนให้ระวังนะครับก็คงเป็นในเรื่องของการใช้เงินตามอารมณ์นะครับเพราะถ้าคุณซื้อคุณช็อปเพลินจนเกินไปเนี่ยคุณอาจพลาดโอกาสเก็บเงินก้อน เพื่อเอาไปใช้ในเวลาที่มันจำเป็นต้องใช้นะครับเคล็ดลับคือคุณลองแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้ทำบุญในทุกๆเดือนสำหรับคนที่เป็นสายบุญนะนะครับ สำหรับบางคนเนี่ยนะครับ แบ่งมาเพื่อเก็บ นะครับแบ่งมาเป็นแบ่งเป็นก้อนๆนะครับจะก้อนไหนก็อยู่ที่เราถนัดนั่นแหละนะครับเงินเก็บส่วนหนึ่งนะครับเงินที่จะแบ่งไปทำบุญส่วนหนึ่งนะครับเงินที่จะเอาไว้ใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับเงินที่จะกันไว้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินส่วนหนึ่งนะครับลองแบ่งออกมาเป็นก้อนๆนะครับส่วนเงินใครที่เป็นสายบุญนะครับส่วนหนึ่งที่คุณแบ่งมาไว้ทำบุญเนี่ยนะครับผมแนะนำไม่ต้องเยอะนะครับแค่ตั้งใจ ตั้งใจจะทำให้สม่ำเสมอนะครับเพราะพลังของการให้เนี่ย ของคุณในปีนี้นะแรงมากๆนะครับยิ่งให้ยิ่งได้และจะดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาโดยไม่รู้ตัวนะครับแต่ถ้าใครไม่สบายใจนะครับไม่รู้จะไปทำอะไรที่ไหนทำบุญที่ไหนยังไงไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะครับไม่สบายใจก็ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ทำดีกับคนรอบข้างอย่าไปทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนนะครับแค่นี้คุณก็ เป็นบุญมหาศาลแล้วนะครับ ส่วนคนโสดนะครับดวงความรักนะครับมาดูที่คนโสดก่อนนะครับ ปีนี้ความรักของคนปีชวดครับ มีแววจะสดใส มีเกณฑ์จะเจอคนที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณเริ่มออกจาก ที่เดิมๆนะครับออกจากคอมฟอร์ตโซนเพื่อไปเจอสังคมใหม่ๆนะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนดีอารมณ์ดีนะครับสนุกสนานมีจิตใจดีและดูแลคุณได้นะครับแต่ขอให้คุณใจเย็นๆนะครับเรียนรู้กันไปก่อน อย่าด่วนตัดสินใจนะครับ เพราะบางคนเนี่ยจะเข้ามาหาคุณเพื่อเป็นบทเรียนนะครับ บางคนเข้ามาเพื่อให้กำลังใจกำลังใจนะครับ ถ้าคุณรู้จักแยกแยะดีๆ คุณจะได้รักแท้แน่นอนนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับ ปีนี้คือปีของการเข้าใจและให้อภัยซึ่งกันและกันครับ บางคู่ผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันมากกว่านี้แล้วนะครับ คุณจะกลับมารักกันแน่นกว่าเดิม ถ้าคุณผ่านมันไปได้นะครับ แต่บางคู่ที่มีอารมณ์ที่รุนแรงนะครับ หรือเอาแต่ใจ เอาแต่ใจของตัวเองมากจนเกินไปนะครับ คุณต้องเปลี่ยน คุณต้องปรับพฤติกรรมนะครับ เลิกนิสัยที่อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์เอาแต่ใจนะครับ แล้วชีวิตคู่คุณจะดีขึ้นนะครับ เคล็ดลับเลยนะครับ ผมอยากให้คุณพูดให้น้อยลงนะครับ ฟังให้มากขึ้น แล้วคุณจะเข้าใจคำว่า แท้จริงแล้วเนี่ย ความรักที่ยั่งยืนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่คำพูดหวานๆ แต่อยู่ที่การให้อภัยและการยอมรับซึ่งกันและกันครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยครับ โดยรวมเนี่ยจะดีขึ้นจากปีที่แล้วครับ แต่อยากให้ระวังนะครับในเรื่องของอาการการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะครับ ความเครียดที่สะสมจนมากพอสมควรนะครับ คนที่นั่งหน้าจอนานๆนะครับ หรือทำงานหนักเนี่ยต้องดูแลสายตาและหลังด้วยนะครับ ผมฝากระวังนะนะครับ ปีนี้เป็นปีปีชงของคุณด้วยเนี่ยนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาถึงตุลาคมเนี่ยนะครับ ควรหมั่นออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเบาๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้เริ่มเลยเนี่ยวันที่มาเจอผม ผมอยากให้เริ่มเลยนะครับ หมั่นออกกำลังกายเบาๆนะครับ หรือหัดนั่งสมาธิ ถ้าใครยังไม่เคยนั่งนะครับ ลองฝึกหัดดู เพราะพลังจิตของคุณปีนี้ครับ จะส่งผลต่อสุขภาพโดยตรง คือความเครียดนั่นแหละ จะส่งผลต่อสุขภาพคุณโดยตรง ส่งผลโดยแรงด้วยนะครับ ถ้าคุณจัดการมันได้ ใจคุณยิ่งสงบ ร่างกายคุณจะยิ่งแข็งแรงขึ้นนะครับ ด้านจิตใจนะครับ และพลังของบุญแล้วกัน ผมใช้คำว่าพลังของบุญนะครับ ของท่านที่เกิดปีชวดเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่คุณเนี่ย ถ้าคุณทำดีแล้วเนี่ย จะเห็นผลเร็วมากๆครับ ใครที่เริ่มหันกลับมาสวดมนต์ครับ ทำบุญ หรือคิดบวกครับ จะรู้สึกเหมือนชีวิตคุณเนี่ยเริ่มมีแสง มีแรงดึงดูด ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ อยากให้คนที่เกิดปีชวดครับ ทำสามอย่างนี้ตลอดปีนะครับ ถ้าจะให้ดีทำตลอดไปยิ่งดีครับ หนึ่งครับ ตั้งใจรักษาศีลข้อที่คุณทำได้ ศีลมีกี่ข้อ มีห้าข้อใช่ไหมครับผม ลองเลือกมานะครับ ถ้าเป็นไปได้ทำได้ห้ายิ่งดีนะครับ แต่ถ้าคุณบอกมือฉันไม่ไหว ไม่ไหวห้านะครับ ก็เอาที่เราไหว เช่นเราไหวสามข้อ คุณก็ตั้งใจรักษาศีลสามข้อเนี้ยให้ได้ นะครับ สอง ช่วยเหลือคนที่ลำบากมากกว่าเรา การช่วยเหลือคนที่ลำบากมากกว่าเราเนี่ยนะครับ ช่วยเหลือคนที่ลำบากมากกว่าเราให้ช่วย เท่าที่กำลังเราจะช่วยไหวนะครับ อย่าช่วยคนที่ลำบากกว่าเรา แล้วเราไปลำบากกว่าเขาอีกนะครับ เอาที่กำลังเราไหว โอเคนะครับ ข้อสามนะครับ หมั่นขอบคุณทุกสิ่งที่มีชีวิตนะครับ พูดง่ายๆคือขอบคุณสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่มีอยู่ในชีวิตนะครับ ขอบคุณเงินนะครับ ที่เข้ามาให้ฉันใช้ ขอบคุณเรื่องราวดีๆ ที่ฉันเจอวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ช่วยดูแลเราให้สิ่งดีๆกับเรา ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ ที่ให้ความรู้เราจนเราได้การได้งานดีๆ ขอบคุณหัวหน้างานนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ ให้แนวทางนะครับ ให้สิ่งดีๆ ให้เราได้ขยับขยายนะครับ ก็ ก็ลองทำตามอันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะเพิ่มเลยนะครับ เราดูแลคนอื่น เราช่วยเหลือคนอื่น เราขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมหมั่นกลับมามองที่ครอบครัวเรานะครับ ก็คือการดูแลคุณพ่อคุณแม่ บิดามารดาครับ ให้ท่านกินอิ่มนอนหลับ มีความสุข happy ending ครับ ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะครับ พลังบุญเหล่านี้จะเปิดทางให้ชีวิตคุณราบรื่นอย่างน่ามหัศจรรย์นะครับ ปีชงก็ปีชงเหอะครับ คนดีพลังดี พลังบวกทุกอย่างเนี่ยนะครับ จะตอบแทนคุณให้ปีที่เขาบอกว่าชงเนี่ยเป็นปีที่ดี เป็นปีที่เฮง เป็นปีที่ปังแน่นอนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ของคนที่เกิดปีชวดนะครับ ผมบอกเลยว่าคือปีแห่งการ การกลับมาของความหวังนะครับ คุณจะเริ่มเห็นทางชีวิตที่ชัดขึ้นนะครับ แต่คุณต้องข้ามมันไปให้ได้นะครับ ข้ามคำว่าปีชงไปให้ได้นะครับ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่เหมาะสม เหมาะสมกว่าเดิมแน่นอนเชื่อผมนะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ คุณจะได้เรียนรู้ว่าทุกความเหนื่อยที่ผ่านมาเนี่ยมันมีค่าเสมอ เป็นบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆนะครับ ปีนี้คุณไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใครนะครับ แค่แข่งกับตัวเองให้ดีกว่าเดิม ทำดีไว้ แล้วคุณจะเห็นผลของบุญในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนครับ ดวงดีไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะใจคุณไม่หยุดสู้ คนที่ไม่ยอมแพ้ และไม่เลิกทำดี คือคนที่ชนะทุกอย่างในที่สุดครับ ผมขอให้คนที่เกิดปีชวดทุกคนครับ มีสติ มีบุญ มีพลัง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ขอให้คุณเฮงแบบมีคุณค่า รวยแบบมีศีลธรรม และมีความสุขอย่างแท้จริงนะครับ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับผม